เครื่องแกงบ้านสุดา ต้นตำรับเครื่องแกงใต้แท้ๆ ผลิตและจำหน่ายมากกว่า 30 ปี การันตีคุณภาพและความอร่อย ด้วยรางวัลสินค้า OTOP ของดีเมืองตรัง อิสลามสามารถทานได้ มีใบฮาลาลรับรอง และรางวัลการถ่ายทอดเทคโนโลยี จากกรมวิทยาศาสตร์บริการ ผลิตภัณฑ์เครื่องแกง กระบวนการผลิตสะอาดปลอดภัย ได้มาตรฐานอย.เครื่องแกงบ้านสุดา นำสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานมาจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงมัสมั่น สูตรมุสลิมแท้ เครื่องแกงคั่วกลิ้ง เครื่องแกงพริก เครื่องแกงไตปลา เครื่องแกงเขียวหวาน เครื่องแกงผัดเผ็ด หรือผัดพริกแกงใต้ เครื่องแกงส้ม แกงเหลือง เครื่องแกงน้ำยา ขนมจีนใต้ เครื่องแกงกะทิ แกงเผ็ดใต้ แกงไตปลาน้ำสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน ปลาสีเสียดเค็ม กางมุ้ง ซอสผัดกะปิ ซอสหมักขมิ้น ไตปลา กะปิ วัตถุดิบของเครื่องแกงถูกจัดสรรคุณภาพมาอย่างดี มีรสชาติที่แตกต่าง เข้มข้น ทานแล้วสัมผัสได้ถึงเอกลักษณ์ความเป็นเครื่องแกงใต้แท้ๆ ไม่ใส่ผงชูรสและวัตถุกันเสีย เครื่องแกงบ้านสุดา